สังคมรุมประณาม บรรดาบอสทั้งหลายของดิไอคอนเพราะอะไร เคยคิดไหมว่าทำไมหลายคนสะใจมากๆเลยเวลาเห็นบอสดิไอคอนโดนขังคุกเนี่ย เราจะไปอยู่เราจะไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกัน สื่อเฮโลเสลปากดหัวใจรัวๆเลย กดนะสติกเกอร์สะใจรัวๆเพราะอะไร เพราะการอวดร่ำอวดรวยซึ่งเงินที่ได้มา จากการซื้อรถหรูๆแพงๆนะครับ ซื้อ เครื่องประดับ อย่างนาฬิกาเรือนละ10 กว่าล้าน นะสร้อยคอ200 100 200 ล้านเอามาห้อยกันเล่นๆไปซะงั้น นะเปิดแอร์ให้กับกระเป๋าแบรนด์เนมฉ่ำๆอันนี้เห็นกันมาเป็นรายทางโดนจำคุกกันมาเป็นรายทาง เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณหมิวสวัสดีครับคุณหมิวถามว่าพระวอจะโดนไหมผมว่าเข้าข่ายหมด เข้าข่ายหมด ถ้าทางกฎหมายเนี่ยก็เรียกว่า สนับสนุนเป็นผู้สนับสนุน ให้เกิดการกระทำความผิด ถ้าศาลนั้นสืบได้ว่าเป็นมันมีพฤติการหรือพฤติกรรมในการสนับสนุนและได้มาซึ่งประโยชน์หรือผลตอบแทน นะครับไม่ว่าลูกกรอก ฟังนะฮะไม่ว่าลูกกรอก ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า วันนี้ ต้องถลกจีวรวิ่งกันมั่งนะ ต้องถลกจีวรหนีกันมั่งนะ ผมถึงบอกว่าเฮ้ย วันนี้มีกระแสต่อต้านว่าคุณเดี๋ยวก่อน ดิไอคอน อาจจะไม่ได้กระทำผิดกฎหมาย นะในการทำธุรกิจนี้ไม่สามารถโยงไปเป็นธุรกิจ ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่ได้นะ คุณดูดีๆนะเขาไม่ได้หลอกลวงนะ ไอ้คนที่มาซื้อสินค้าเขาเนี่ย มาซื้อด้วยความสมัครใจไม่มีใครมัดมือไม่มีใครขืนใจให้ซื้อนะ เขาก็ให้คุณเลือกแล้วนี่ 2,500 25,000 250,000 ก็แล้วแต่คุณมีกำลังขนาดไหนซื้อสินค้าไปขายส่วนสินค้าที่ขายไป นะดันขายไม่ได้เองก็อย่ามาโทษบริษัท เพราะบริษัทเป็นระบบเหมือนเป็นขายผ่านดีลเลอร์ ซึ่งไม่เกี่ยวบริษัทไม่รู้ สินค้าคุณขายไม่ได้เอง แล้วเขาก็ไม่ได้บังคับ ว่าคุณเนี่ยจะซื้อในจำนวนเงินเท่าไหร่ เอามีข้อต่อสู้ทางกฎหมายของดิไอคอนนะ ดิไอคอนก็บอกว่าเขาไม่ได้ผิดเนี่ย เขาเชิญชวนเชื่อตรงไหนอะนะสินค้าเขาก็มีส่วนคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่คุณคุณอยากรวยเยอะคุณก็ซื้อเยอะ ส่วนคุณจะขายได้บอกบางรายโอดโอยสินค้าเต็มบ้านเลยขายไม่ได้ ราคาสูงกว่าท้องตลาดนั่นส่วนของคุณ แล้วไม่ได้หลอกลวงก็ซื้อไป คุณจ่ายเงินแล้วได้สินค้าจริงหรือเปล่า ก็ได้สินค้าจริงก็ได้สินค้าจริงแล้วหลอกลวงตรงไหนนี่คือข้อต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะทนายของฝ่ายจำเลยเนี่ยนะตอนนี้ นะครับ ย้ายตัวไปฝากขังนะครับผู้ต้องหาเนี่ยที่ ศาลอาญารัชดาเลยใช่ไหม นะ ถูกต้องไหมเป็นคืนที่สองแล้วนะ ข้อต่อสู้เขาก็คือเขาไม่ได้หลอกลวงประชาชน หากแต่ทุกอย่างระบุอยู่ในสัญญาชัดเจนอันนี้วันนี้ผมมาพูดในเรื่องของดิไอคอนบ้างนะ หลายคนก็จะได้มี ข้อมูลไปพูดกันต่อๆกันไปว่าข้อต่อสู้เขาคืออะไร คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นธุรกิจหลอกลวง นะ ให้ตังมาก็ได้สินค้าไป ส่วนคุณจะขายได้ไม่ได้นั้นส่วนของลูกค้า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา เพราะฉะนั้นมันหลอกลวงตรงไหน แล้วในทุกข้อกำหนด อยู่ในสัญญา มีสัญญาชัดเจนระบุชัดเจนขายให้ใคร มีสินค้าไหมการจ่ายเงินเป็นไงตรงไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้น่ะ มันมีหลักฐานหมด สำหรับฝั่งของผู้ถูกกล่าวหา ก็คือ The Icon เพราะฉะนั้นเขาหยิบยกข้อต่อสู้นี้มา อย่างน้อยเขาผิดก็จะผิดแค่ ไม่มีใบอนุญาตขายตรงใช่ไหมทำธุรกิจขายตรงอะไรพวกนี้ ตามที่เป็นข่าว แต่มันก็แค่โทษแค่ประมาณนั้น การหยิบยกข้อต่อสู้หลายคนก็ บอกว่าวันนี้เนี่ย พอไปถึงศาลเนี่ย นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะโดนเรียกทั้งพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเอามายันกัน นะข้อต่อสู้เขาก็มี เขาไม่ได้หลอกลวงและไม่ได้บังคับขืนใจไม่ได้มัดมือใครให้มาซื้อในจำนวนเยอะๆ 250,000 พอไม่พออยากรวยอีกก็ซื้ออีก 250,000 อยากรวยอีกใช่ไหมก็ซื้ออีก 250,000 ทุกครั้งที่ซื้อเนี่ยก็มีหลักฐาน ทุกครั้งที่ซื้อก็ไม่ได้บังคับให้มาซื้อ ทุกครั้งที่ซื้อก็ได้ของไป ไอ้ของเนี่ยจะเบิกมาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่อยู่ในคลัง อย่างที่บอสพอบอก ถ้าไม่ซื้อก็ยังอยู่ในคลังถ้ากดซื้อสินค้าก็ถึงเอาสินค้าก็ส่งตรงทุกรอบ ส่งตรงทุกรอบนี่คือข้อต่อสู้ของ The Icon เพราะฉะนั้นหลอกลวงตรงไหน นะครับ หลอกลวงตรงไหน คุณเข้าใจใช่ไหม เพราะอยากรวยเองอ่ะ นะกิเลสบังตาเองอ่ะ นะครับคุณซื้อไปเองอ่ะ แต่คุณขายไม่ได้เองอ่ะคุณจะมาโทษบริษัทได้ยังไง นะ อันนี้คือข้อต่อสู้ ไม่เกี่ยวกับการให้เครื่องเซ่นไหว้เทวดานะอีกเรื่องนึงนะอันนี้ผมพูดในมุมข้อต่อสู้ในเรื่องของกฎหมาย นะพอไปถึงชั้นศาลเนี่ยเขาจะหยิบยกข้อต่อสู้อะไรมาบ้าง นะที่จะแสดงให้ศาลท่านเห็นนะ ว่าไม่ได้หลอกลวงประชาชนนะคุณเข้าใจใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังมีความมั่นใจเป็นใน นะวันนี้อายัดทรัพย์90วัน นะ125ล้านแล้วก็ล้านอีก1,250,000ใช่ไหมล่าสุดใช่ไหม เขาก็อายัดไปเพื่อทำการตรวจสอบ แล้วแน่นอนเนี่ยวันนี้เนี่ย นะตามกฎหมายแล้วเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องหา นะจะผิดจะถูกตอนนี้นะครับ ต้องไปพิสูจน์กันที่ศาล นะ และที่สำคัญ ที่เขาหยิบยกมาต่อสู้ ในส่วนของดิไอคอนนะ เขาหยิบยกว่า ในคดีอาญาแบบนี้ นะศาลท่านดูที่เจตนาด้วย ว่าเจตนาหลอกลวงไหม เจตนาในที่นี้คือซื้อสินค้าแล้วไม่ให้สินค้าเขาหรือเปล่า หรือโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงซึ่งโทษมันก็คนละอย่างกันนะ คนละอย่างกันนะ หรือหลอกลวงทำให้เกิดความเสียหาย สั่งซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรือไม่นี่คือเจตนา เจตนาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านี่มันต้องสู้ในแง่ของกฎหมายอีกนะครับ นั่นแหละครับโยนให้ลูกข่ายโยนให้คือบริษัทไม่ผิดอ่ะเข้าใจไหมนี่คือข้อต่อสู้เขานะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจับต้นชนปลายเนี่ยจะดูนะข้อต่อสู้ไม่ใช่เขาฟังไม่ขึ้นนะ เขาก็ฟังขึ้นนะ ถ้ามองในแง่รายละเอียดแต่ถ้ามองในแง่ของกระแสใครที่ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ที่เกิดจาก การซื้อสินค้าจากดีไอคอนเนี่ย ขายไม่ได้ตอนนี้เนี่ยนะเขางัดกันโอ้โห ทั้งใบทรงใบเสร็จบัตรสมาชิกใครขายไม่ได้ก็เฮโลศิลปาเอานะครับของมาเบิกเป็นเงิน ก็คือบรรดาผู้เสียหายทุกคนเนี่ยตอนนี้ นะครับ ที่มี 300,000 กว่าคนเนี่ยนะวันนี้ใครที่เคยเป็นสมาชิกอย่างภรรยาของคุณเต้มงคลกิจก็งัดมา 25,000 ขายไม่ได้หรอกอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ เอาสินค้านั้นมานะเปลี่ยนเป็นตัวเงิน ซึ่งวันนี้เนี่ยพอเฮโลเสรพากันมานะเขาขายไม่ได้จริง นะขายไม่ได้จริงแต่ทีนี้ก็ถามอีกว่าความผิดใคร นะครับ นะครับ นั่นแหละนี่คือข้อต่อสู้เขาไง คดีอาญามันดูที่เจตนาเป็นหลักนะครับ เจตนาหลอกลวงเขาซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าหรือเปล่าหรือเจตนาในการโฆษณาเกินจริง นะ โฆษณาชวนเชื่อ หลอกให้ลงทุน ถ้าอย่างเนี้ยคือเจตนามันผิดอาญาอยู่แล้ว แต่ถ้าเขามีการส่งของมีการจ่ายเงินตรง มีการให้ของครบ นะครับมีการจ่ายเงิน ตามวันเวลาที่กำหนด สินค้าทุกครั้งที่เบิกไม่มีปัญหาส่งให้ลูกค้านี่คิดหนักเลยนะ นี่คิดหนักนะถ้าตามแง่กฎหมายนี่ต้องไปต่อสู้กันนะครับแต่ถ้าในแง่ความรู้สึกโซเชียลตอนนี้เนี่ย นะครับลงดาบ ดิไอคอนไปแล้วนะ นะ ลงดาบดิไอคอนไปแล้ว แต่ส่วนที่ว่ารายละเอียด นะครับ มากไปกว่านี้เนี่ยในส่วนของผู้เสียหายที่เขากล่าวหาเนี่ย เราก็ต้องจับจุดให้ได้ว่าเขาเสียหาย ที่เขาเอาของมาคืน ที่เขาซื้อของไปเขาเสียหายยังไงนะ ศาลจะถามว่าคุณเสียหายยังไง <coughs> ถูกต้องไหม ทนายของโจทย์ก็คือประชาชนที่เสียหาย ประชาชนที่เสียหายก็คือคนที่ไปซื้อสินค้าเขามาแล้วขายไม่ได้ ศาลจะถามว่าคุณเสียหายยังไง คุณเสียหายยังไงหนึ่งคุณซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็จบไปในข้อที่หนึ่งข้อที่สอง คุณซื้อสินค้าและสินค้ามันไม่ได้มาตรฐานใช่ไหม เขาหลอกลวงคุณใช่ไหม ก็ไม่ใช่ข้อที่สองก็ผ่านไป คือโฆษณาจริงๆอ่ะตัวสินค้าไม่มีคุณภาพหรอก นะก็ถือว่าหลอกลวงก็จบไปข้อที่สองไม่ใช่ ข้อที่สามคืออะไร อ๋อซื้อสินค้าแล้วขายไม่ได้ขายไม่ได้แล้วความผิดใคร ศาลจะถามว่าความผิดใครความผิดคุณแล้วคุณไปซื้อทำไมเขาบังคับคุณไหมเขาขู่เข็ญคุณหรือเปล่าเขามีสัญญาหรือเปล่ามันจะจบตรงนี้ครับ มันจะจบตรงนี้ครับผมจะบอกให้ วันนี้เลยต้อง ดูกันยาวๆนะคดีนี้นะ อย่างถ้าถามว่าเป็นการป้ายยาไหมป้ายยาคือพูดให้เคลิ้ม พูดได้รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งรวยอ่ะวันนี้รวยแน่นอนเลยเนี่ยมาลงทุนกับกูเนี่ยเดือนเดียวได้เป็นล้านรวยแล้วได้ล้านจริงไหม ถ้าโฆษณาชวนเชื่อโทษก็จะอีกแบบนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้พอมันเกิดความเสียหายศาลท่านจะถามเลยว่าโจทก์เสียหายยังไงเสียหายเพราะ ถ้าโจทก์ดันทะลึ่งบอกเสียหายเพราะขายสินค้าไม่ได้ ศาลจะถามว่าแล้วความผิดใคร นี่แหละ ผมถึงบอกว่าบางแง่บางมุมต้องเอามาพูดนะต้องเอามาพูดนะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณดูนะ ทนายของผู้ถูกกล่าวหาของบรรดาบอสทั้งหลายเนี่ยนะ บรรดาบอสทนายของอาณาจักรดีไอคอนเนี่ยเขาหยิบยกข้อต่อสู้นี้มานะแล้วก็มีสัญญานะครับ ทุกอย่างเพียบพร้อมนะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิเคราะห์เนี่ย นะผมพยายามที่จะวิเคราะห์สองด้านนะ วิเคราะห์สองด้านไอ้ด้านที่ผมเปิดหัวไปว่าทำไมวะประชาชนสะใจมากเลยพอเห็น บอสอยู่ในคุกเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันอวดร่ำอวดรวยแต่ทีนี้อีกมุมหนึ่งเราก็ต้องมองในแง่ของบริษัท ว่าบริษัทหลอกลวงเขายังไงพอมองในแง่ของผู้ถูกกล่าวหา แล้วผู้ที่กล่าวหาล่ะก็คือผู้ที่เขาเดือดร้อนอ่ะ หรือโจทก์ในการยื่นฟ้องอ่ะ นะ เขาเสียหายยังไงก็ต้องมานั่งวิเคราะห์นะ ไม่ใช่ว่าเนี้ยโอ้ยเอาเธอตายเลยโอ้ตายเลยเทวดาก็จะตายด้วย นะลูกกรอกก็ตายนะครับกุมารทองกุมารเงินไปหมด นะครับพระสงฆ์องค์เจ้า ยกจีวรตกใจตกใจหลังจากนี้เนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องมีการ สืบกัน นะครับสืบในที่นี้มีการสืบทรัพย์ของเทวดา มีการ โยงในส่วนของข้อกล่าวหา นะครับไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง นะอย่างลูกกรอกเนี่ยโดนแน่ ลูกกรอกไม่พลาดแน่ แล้วเทวดาอยู่ที่ว่าจะสาวไปถึงไหม จะสาวถึงหรือเปล่าถ้าสาวถึงเทวดาวันนี้ สาวถึงแต่ช้าหน่อยเทวดาก็จะไปนะครับไปสถิตอยู่ต่างประเทศ นะ สาวถึงพระช้าหน่อยพระก็จะโยกทรัพย์โยกสิน สาวถึงพระช้าหน่อยพระก็จะนะ ไป บิณฑบาตที่ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะกระบวนการการทำงานของตำรวจต้องรวดเร็วนะ เพราะว่าถ้าไม่รวดเร็วมันจะมี ข้อครหาทันทีว่าเฮ้ยเทวดามันมีการสั่ง เทวดามันมีอำนาจจริง เทวดามันปกปักรักษา อาณาจักรหมื่นล้านได้จริงเพราะฉะนั้นในกระบวนการยุติธรรมตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานที่เทวดามีเทวดาคอยสถิตอยู่อย่าง DSI นะครับอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันนี้ถ้ายังมีเทวดาอยู่ ดูท่าจะสาวไม่ถึง จะสาวถึงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาบอกว่าวันนี้เปิดเผยมาแล้วใช่ไหม2รายชื่อเทวดาใน นะครับ DSI แล้วหนาวหนาวร้อนร้อนกันด้วยว่าจะมีนะครับ อำนาจหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนเรื่องอาณาจักรดิไอคอนด้วย นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ เพราะพวกนี้จะรู้ทางหมดเลยว่า นะผู้เดือดร้อนเขาจะต่อสู้ยังไง นะครับเอากันง่ายๆถ้าเป็นการฟ้องอะโจทก์ ถ้าจำเลยรู้ว่าโจทก์จะมายังไงก็ดักทางได้ จำเลยจะรู้ว่าโจทก์มายังไงดักทางได้โจทก์รู้ว่าจำเลยจะมาข้อต่อสู้ไหนโจทก์ก็ดักทางได้ ผมถึงบอกว่าวันนี้มันสำคัญนะครับ ถ้าเรามองกันอย่างเนี้ย นะครับแล้วพินิจพิจารณา นะครับ นะครับ ก็จะรู้ ในข้อมูลเหล่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ <coughs> นะครับสวัสดีครับ เกาะกูดจะเดินแบ่งไหมอยู่ที่รัฐบาลครับวันนี้รัฐบาลก็ต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้แหละ นะครับ เห็นข่าวเงียบๆใช่ไหมไม่เงียบครับแรงกระเพื่อมภายในเรื่องนี้ เซนซิทีฟและสำคัญมากเรื่องเกาะกูดเนี่ยนะครับแต่เพียงแต่ว่าข่าวที่แซงทางโค้งมาแรงที่สุดก็จะเป็นเรื่องดีไอคอนนั่นเองนะครับ นะแต่ว่าเรื่องเกาะกูดเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็น เรื่องที่เซนซิทีฟมากๆนะครับ ถ้าไม่ผิดตำรวจจะไปจับเขาทำไมเพราะตำรวจเขาก็คงรู้อยู่แล้วว่าผิดคือ ดีไอคอนที่โดนจับเนี่ยมันมีหลักฐานมัดแน่นแล้วว่ามันเข้าข่าย เป็นผู้ต้องสงสัยหรือเป็นผู้ต้องหาคือเข้าข่ายกระทำความผิดหรือยึดโยงอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นพอโดนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยแน่นอนนะมันนำไปสู่หมายจับใช่ไหมแต่ผิดถูกเนี่ยมันก็ต้องให้ศาลตัดสินนะครับวันนี้เนี่ย ต้องให้ศาลตัดสิน มันเป็นระบบกล่าวหา นะ กฎหมายไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาเขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์คือมีโอกาสในการให้สู้คดีอ่ะพูดแต่ง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายๆเคสหลายๆกรณีที่มีการยกฟ้องมีการไม่ฟ้องนะครับ นะจำเลยชนะก็เยอะนะ ไม่ใช่วันนี้เนี่ยพอโจทก์ฟ้องและโจทก์จะถูกอย่างเดียวอย่างที่ผมตั้งคำถามไปนะถ้าศาลถามว่าโจทก์คุณไปซื้อสินค้าแล้วคุณเดือดร้อนยังไงแล้วคุณตอบไม่ได้เนี่ยจบเลยนะครับ คุณเดือดร้อนยังไงอ่ะคุณซื้อ 25,000 แล้วคุณเดือดร้อนยังไงอ่ะ แล้วมันเป็นความผิดใครเขาจะถามความผิด รับผิดรับชอบกับใคร นะครับตรงนั้นมากกว่า เหมือนเราอ่ะวันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อ 25,000 เราเสียหายยังไงเราไปซื้อจากตรงเนี้ยแล้วเหตุใดเราถึงไปซื้อ นะครับ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมัน เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมันก็กลายเป็นข้อต่อสู้ของสองฝั่ง ผมเพียงแต่หยิบยกมาว่าเขาจะต่อสู้ยังไง และ โจทก์เขาจะต่อสู้ยังไงคุณเข้าใจไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสในการต่อสู้แหละพูดกันง่ายๆอย่างนั้นเถอะนะเพราะฉะนั้น ไม่งั้นก็คง เหมือนกับ พระที่ลั่นคีย์บอร์ดมาว่าคุณจะทำตัวเป็นศาลเตี้ยเห็นไหม ลั่นมาเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวแล้วก็ลบเลย นะเพจคุณสรยุทธ์ก็เอาข่าวมาลง นี่แหละคือสิ่งที่เราพูดกันแต่จริงๆนะ อย่างที่พูดแหละ คุณบุญทิ้งพูดแหละว่าพระสงฆ์องค์เจ้ายังไงก็ไม่ควรจะมา ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกนะ ถ้ายุ่งเกี่ยวกับทางโลกมีแต่เสียหายมันแปดเปื้อนพระพุทธศาสนา นะแปดเปื้อนพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเสียหาย วันนี้หมดความศรัทธาในเรื่องพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ากันมาก็หลายแล้วนะ แล้ววันนี้เนี่ยจะมาเจอกันอีกแล้วลอกในลักษณะแบบนี้เห็นเขาบอกว่าเทศทีเป็นล้าน นะไปเทศสนับสนุนดีไอคอนทีเป็นหลักแสนหลักล้านจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ถวายปัจจัยกัน ถวายเครื่องเซ่นไหว้กันไป ถวายปัจจัยกันแต่พอหอมปากหอมคอ นะพูดถึงสักหน่อยเชียร์สักนิด นะถ้าอยากจะรวยวันพรุ่งนี้ก็ต้องดีไอคอนแล้วล่ะ วันนี้มันก็เนี่ยมันก็ปากพาจนนะหลายคนก็บอกว่าปากพาจนแล้วพูดอย่างนี้กับพระ ดูไม่สวยไม่งาม นะแต่ว่าพอพระมาถึงทางโลกเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ นะใครจะไปรู้ว่าพระมีเป็นพันล้านบางที คุณรู้ไหมว่าวันนี้ นะ <coughs> บอสคุณวัดบอสวอมีทรัพย์สินเท่าไหร่คุณรู้ไหมล่ะ พระเดี๋ยวนี้โอ้รวยหูฉีก เทศทีหรืออะไรรับปัจจัยทีรวยหูฉีกนะผมบอกได้เลยนะและทรัพย์สินพวกเนี้ย รายได้ไม่ต้องเสียภาษีนะ นะครับ วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปปงต้องลงแล้วล่ะปปงต้องลงแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นลูกกรอกไม่ว่าจะเป็นเทวดานะครับไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า นะปปงต้องลงแล้วล่ะ <coughs> โอ้นั่นแหละครับพี่รถไปเทศต่างไปเทศนาธรรมเนี่ยต่างประเทศอ่ะ เดือนแสนนะครับเดือนล้านนะครับต่อครั้งนึงอ่ะ นะแล้วไม่ต้องเสียภาษีนะ ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ เป็นไงอยากเป็นพระขึ้นมาแล้วใช่ไหม นะอยากเป็นพระขึ้นมาแล้วล่ะสิ เนาะ ไปโกนหัวเลยไหมเนี่ย ฮะไปขอบวชเลยไหม นะไปขอบวชเลยไหม นะ สวัสดี FC ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับ นะเปิดการมองเห็นให้หน่อยเพราะของผมปิดการมองเห็นเหลือเกินเลยทีเดียว นะ นะครับ ไปบ่อยมากตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่า <laughs> พี่รถบอก นะก็ต้องกวักมือกันแหละครับคุณชนิดาสวัสดีครับคุณตาตะวันสวัสดีนะฮะ คุณจูดี้สวัสดีครับมันถึงมีข่าวไงครับว่าผบ.ตร.เนี่ยจะฟ้องกลับผบ.ตร.ผบ.ตร.เนี่ยบิ๊กต่ายเนี่ยกิติรัตน์พันเพชรก็บอกว่าผมรับคนเดียวเนี่ยพูดแบบหล่อๆเลยมาฟ้องผมอย่าไปฟ้องลูกน้อง นะสอบสวนกลางไปจับก็อย่าไปฟ้องลูกน้อง ฟ้องผมเลยถ้าคิดว่าผมผิดถ้าคิดว่าผมหมิ่นประมาทหรือผมใช้อำนาจ ในการสั่งจับกุม นะครับที่ไม่เป็นธรรม มันก็เลยมีข่าวนี้ออกมาไงคุณเห็นไหมเพราะ มันถกกันในเรื่องข้อกฎหมายไง ว่าตำรวจเนี่ยมันทำเกินไหม รวบรวมหลักฐานได้ขนาดไหนเพราะวันนี้จากการสอบปากคำของบอสบรรดาบอสต่างๆนี่นะเขาสอบปากคำตามสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นะ ซึ่ง ถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ย ก็ต้องดูว่าช่องทางในการต่อสู้เนี่ยคำตอบเหล่านี้เนี่ย มันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าถ้าเป็นข้อเท็จจริงเนี่ย ถามว่าคำถามเหล่านี้ที่ออกมาเป็นจากอย่างนี้เอาผิดยากเหมือนกันนะ นะครับ เพราะฉะนั้นดูกันนะดูกันดีๆนะ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคน นะฮะ นี่ไงเนี่ยข่าวมันออกมาบอกเปิดหน้า2 DSI สายเทวดา แล้วเดี๋ยวจะมาสายสื่ออีก <coughs> ใช่ครับตำรวจไม่ทำก็โดนด่าผมถึงบอกว่าตำรวจวัดดวงไง แต่ตำรวจเนี่ย คือเขาจะมีเอกสิทธิ์ของเขาอะก็คือเขาทำตามหน้าที่นะครับ กระแสสังคมมาขนาดนี้เรื่องมันขยายวงผู้เสียหายวงกว้างขนาดนี้เขาก็ใช้ความชอบธรรมตรงนี้ไง แต่มันก็ ต้องไม่เกินขอบเขตไง ถูกต้องไหม มันก็เลยต่อสู้กันในข้อกฎหมายไงผมถึงบอกว่ามันต้องมองสองฝั่งไงบางทีเราถ้ามองฝั่งเดียวมันก็อาจจะได้เนื้อหานะครับ มันแค่ข้างเดียวผมก็เลยต้องวิเคราะห์เป็นสองข้างไง ไม่ใช่ผมไปเชียร์จำเลยนะ หรือผมไปเชียร์ผู้ถูกกล่าวหานะเดี๋ยวคุณเข้าใจผิดโอ้ทำไมคุณศิรวิทย์คนก็รู้กฎหมายนี่ทำไมคุณไปเชียร์มันไม่ใช่ คือเวลาพูดพูดสองด้าน แต่พูดด้านเดียวไม่ได้ นะถ้าพูดด้านเดียวจะไป อ่าน ข่าวทำกล้วยอะไรอ่ะใช่ไม่ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมีการ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคดีเนี้ยมัน ยังกระทบไปอีกหลายวงการ กระทบไปหลายวงการแล้วก็อยู่ที่การทำงานของตำรวจจะเร็วไหมจะอายัดจะสืบ เร็วไหม บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับผู้สนับสนุน คอยช่วยเหลือเป็นกระบวนการเนี่ย นะต้องรวบเข้าสังเตเข้ากรงให้หมด แล้วก็สืบทรัพย์กันไป นะอายัดทรัพย์กันไป ถูกต้องไหมอายัดทรัพย์กันไปพระมี เผลอๆเนี่ยคุณจะจังก้าถึงทรัพย์สินของพระเยอะมากมายมหาศาลขนาดไหนนี่อาจจะเป็นข่าวต่อไปที่สะพรึงนะ แล้วทรัพย์สินของลูกกรอกเยอะไหมหรือทรัพย์สินที่อยู่ต่างประเทศหรือเงินเนี่ยวันนี้น่าตกใจคุณก็เห็นอยู่ ว่าโปรแกรมเมอร์นะ ที่คุณหนุ่มกรรชัยก็บอกว่า ไอ้คุณ ทนายตั้มก็บอกว่าต้องรีบจับคนนี้เป็นคนแรกเลยสำคัญยิ่งกว่าบอสพออีก นะ สำคัญยิ่งกว่าบอสพออีก ก็คือคนที่ คลิกนิ้วเดียวเนี่ย 8,300 กว่าล้านเนี่ยแปลงเป็น USDT เป็นเงินดิจิทัลไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว นะครับ 8,000 กว่าล้าน คุณคิดว่าวันนี้เนี่ยไอ้บุคคลเนี้ยมันสำคัญไหมล่ะ นะครับ สำคัญไหมแล้วเงินเนี่ยมันไม่ใช่ 8,000 บาทนะ มัน 8,000 กว่าล้าน นะเป็นโปรแกรมเมอร์ของ The Icon ชื่อว่าโค้ดแลบ ก่อนโดนรวบ1 ชั่วโมง